พิธีไหว้พระจันทร์ต้องทำอะไรบ้าง ชาวจีนนะคะที่เป็นผู้ชายจะไม่นิยมไหว้พระจันทร์ เนื่องจากชาวจีนเชื่อว่าพระจันทร์เป็นหยิน ซึ่งธาตุของผู้หญิง ผู้ชายถือเป็นหยาง ดังนั้นจึงให้แต่ผู้หญิงเป็นคนไหว้เท่านั้นค่ะ แต่ปัจจุบันนี้นะคะ ทั้งผู้หญิงและผู้ชายก็สามารถไหว้พระจันทร์ได้เช่นกันค่ะ แต่มักจะให้ผู้หญิงเป็นคนไหว้คนแรกนะคะ ซึ่งในการไหว้พระจันทร์นั้นต้องทำพิธีดังนี้ค่ะ 1. ไหว้เจ้าในช่วงเช้า จัดของไหว้เจ้าเหมือนปกติ แต่เพิ่มขนมหวานไหว้พิเศษก็คือขนมไหว้พระจันทร์ ขนมโก๋ หรือขนมเปี๊ยะต่างๆค่ะ 2. การไหว้บรรพบุรุษ จัดของไหว้บรรพบุรุษเหมือนปกติเลยนะคะ แต่เพิ่มขนมไหว้พิเศษ คือขนมไหว้พระจันทร์ ขนมโก๋ และก็ขนมเปี๊ยะต่างๆเหมือนกันค่ะ 3. ก็คือการไหว้เจ้าแม่ในตอนค่ำ การไหว้นั้นก็จะไหว้เมื่อดวงจันทร์เริ่มปรากฏบนท้องฟ้านั่นเองค่ะ สำหรับสถานที่ไหว้พระจันทร์ในตอนค่ำนะคะ ควรเลือกที่กลางแจ้งอาจจะเป็นลานหน้าบ้านก็ได้ค่ะ หรือบนดาดฟ้าก็ได้นะคะ ตั้งโต๊ะทำเป็นซุ้มอ้อยให้เสร็จเรียบร้อยในช่วงพระอาทิตย์ตกดินหรือตอนหัวค่ำ ควรทำก่อนที่พระจันทร์จะลอยสูงเกินขอบฟ้า หันหน้าไปทางทิศตะวันออก จุดธูปเทียนอธิษฐานขอพรจากพระจันทร์ และควรเก็บโต๊ะนะคะ ก่อนที่พระจันทร์จะเลยศีรษะไป หรือเมื่อเทียนดอกใหญ่ดับลงนั่นเองค่ะ เมื่อเสร็จสิ้นพิธีแล้วนะคะ ก็ควรนำของไหว้มากินค่ะ โดยเฉพาะขนมไหว้พระจันทร์นะคะ ที่ควรนำมาหั่นแบ่งเท่าๆกันจำนวนคนในครอบครัว และควรแบ่งให้แต่ละชิ้นมีขนาดเท่ากันด้วยค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ส่วนอาหารอื่นๆนั้นไม่จำเป็นต้องกินทั้งหมดค่ะ อาจจะเก็บไว้บางส่วน หรือนำไปแจกญาติๆก็ได้นะคะ แต่ปัจจุบันนี้ก็เป็นการไหว้พระจันทร์ตามที่บางบ้านสะดวกกันเลยค่ะ ถ้าไม่สะดวกไหว้พระจันทร์ทั้ง3เวลาก็สามารถเลือกไหว้พระจันทร์ได้เฉพาะตอนค่ำ หรือหากไม่มีของไหว้ชุดใหญ่ก็สามารถไหว้ของไหว้ชุดเล็ก โดยเน้นขนมผลไม้เป็นหลักนะคะ รวมทั้งของใช้ส่วนตัวผู้หญิงมาร่วมไหว้ด้วยก็ได้เช่นกันค่ะ